น้องอัน น้องอย่ากดเปิดปิดแล้วลูก
อย่าเล่นอย่าเล่นอันนั้น
เล่นอันนี้เล่นอันนี้ดีกว่าไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลัง
เอาเร็ว go go พร้อมกันเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อไปหากงหากง
หาโกงหาโกง
หากงเร็ว
ชนแล้ว
ทำไมตลกจังวะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังแล้ว
ถอยหลังสองมือลูกสองมือ
ถอยหลัง พร้อมกัน
อันนี้เก็บก่อนเก็บก่อน
สนุกเก็บก่อนน้องเล่นสเนลก่อน
เล่นกันนี้
มานี่มามานี่มา
มามาไปทางนู้นหาป๊าป๊าหาป๊าป๊าหาป๊าป๊าหาโบโบทางนู้น ใช่อ๋ออ๋ออันนี้ด้วยอ่าพาพาพี่โคล่านั่งตักไปด้วยพี่โคล่าเที่ยวน้องอันพาพี่โคล่าเที่ยวอ้าวน้องอันขับไปลูกน้องอันขับ
ปล่อยมือ
อ่ะ
มามามาเร็ว
เอาสองมือสองมือ
สองมือพี่โคล่านั่งได้นี่หมามาทำให้น้องต้องขับสองมือนะคะพี่โคล่าบอกว่าน้องอันอันพาพี่โคล่าเที่ยวหน่อยขับสองมือเออไปเลย
ไปเลยพร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกันเลย
พี่โคล่าไม่ตกค่ะน้องอัน
ไปเย่ไป
ไม่ตกนะนี่นี่นี่นั่งนั่งแบบนี้พี่โคล่ากอดกอดพี่สเนลไว้ ไม่ตกไม่ตกอ๋อไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาไหม เอาไหม ไปไหนเอาขับรถเลยขับรถ
มาหาโบโบมามาหาโบโบมา
จอดจอด
อ่ะไป
ไปกลับแบบโบโบ
เร็วมาหาเร็ว
คุณยายไปแล้วแม่
ก่อนเร็ว